มาหัดทำเล็บกันจ้า เหมือนออกมาจากร้านเลยจ้า ก่อนอื่นเตรียมหน้าเล็บก่อนเลยนะจ๊ะ ตะไบหน้าเล็บให้มีความขรุขระก่อนเลยนะจ๊ะ แล้วก็มาเพิ่มหน้าเล็บด้วย double base ตัวนี้เลยจ้ะนะ นี่เลยค่ะ ทาเหมือนน้ำยาทาเล็บเลยจ้านะ แล้วก็เก็บขอบนะคะ พอเก็บขอบสวยงามแล้วใช่ไหมก็เข้าเครื่องอบเลยค่ะ เข้าสองนาทีนะคะแล้วก็ทำการตะไบหน้าเล็บแต่งทรงให้สวยงามเลยค่ะนะ เก็บให้หมดทุกรายละเอียดเลยนะจ๊ะ ให้สวยงามแบบนี้เลยนะ แล้วก็มาต่อเล็บปลอมกันจ้ะ เป็นเล็บ พี วี ซี คุณภาพดีมากๆเลยค่ะนะ เขามีหลายแบบให้เลือกเลยนะ แล้วก็ราคาถูกด้วยคุณภาพดีด้วยค่ะลูกค้านะแล้วก็มาทากาวที่เล็บปลอมกันจ้า วิธีติดก็คือเริ่มจากโคนเลยนะจ๊ะ นี่ตามคลิปเลยนะ แล้วก็เตรียมไฟฉายด้วยอย่างนี้เลยนะ นี่นะคะ นี่ค่ะ กาวคือแห้งเร็วมากนะ ประมาณ สิบ วินาทีก็แข็งแล้วนะคะนะ แล้วก็มาตะไบเล็บค่ะ เพื่อเตรียมทาสีเจลนะคะ นี่เลยจะเป็นสีตัวนี้เลยค่ะนะ ทาเหมือนน้ำยาทาเล็บทั่วไปค่ะ นี่เลยเก็บขอบให้เรียบร้อยเลยนะจ๊ะนะ แล้วก็มาดึงแม่เหล็กกันจ้ะ ดึงง่ายมากลูกค้าขารุ่นนี้นะ นี่เลยจ้ะนะ จะทาสองรอบก็ได้สามรอบก็ได้นะ ทาหนึ่งครั้งอบหนึ่งครั้งค่ะนะคะนะ นี่เลยนะจ๊ะ เราก็มาเคลือบเล็บกันรอยขีดข่วนแล้วก็เพิ่มความแวววาวด้วยซุปเปอร์ท็อปโค้ดตัวดังของร้านนี้เลยค่ะนะนี่ทาอย่างนี้เลยนะ นี่เลยเอาเก็บขอบเลยจ้ะ แล้วก็อบเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะนะ ใครชอบสีนี้ก็กดสั่งซื้อได้เลยนะจ๊ะนะคะนะ เธอนะง่ายมากเลยนะ ถ้าอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมหรือว่าทำไม่เป็นอยากสอบถามเพิ่มเติม คอมเมนต์มาได้เลยจ้ะ ฉันยินดีบริการและแนะนำเลยนะจ๊ะอุปกรณ์ทั้งหมดอยู่ในตะกร้าแล้วนะใครสนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะคะนะ ฝากอุดหนุนแม่ค้าด้วยนะ ถามแม่ค้าได้นะ คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ